กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้าวีพาเลาะ LIFESTYLE มื้อนี้พาพี่น้องมาทำแพนเค้กผักจ้าพี่น้องแพนเค้กผักรวมเนาะ จ้าส่วนผสมกับผักจ้าพี่น้องยายวีใส่บูมันโค บูมันโคดอกกระหล่ำจ้าแล้วก็หัวหอมม่วงหัวหอมขาวแครอทจ้าพี่น้องแล้วก็ ไอ้ ตำกระเทียมพริกไทยใส่น้ำจ้าแล้วก็ไข่ไก่พี่น้อง ไข่ไก่เนาะส่วนผสมตามสูตรสูตรอันบ่ตายตัวเด้อพี่น้องใส่อันพี่น้องสิใส่ผักหลายปานใดก็ตามเนาะ จ้ะผักได้สามสีสี่สีนะจ้าพี่น้องเพราะว่า กินเอาวิตามินเนาะพี่น้องเนาะบ่วิตามินแต่น้ำมันจะทอดน้ำมันเนาะ จ้ะไอ้วิก็ปรุงรสด้วย ไอ้ผงปรุงรสผงชูรสเกลือจ้าพี่น้องแค่นั้นจ้า ไข่ไก่ตอกไปน้ำพี่น้องผู้ใดสิใส่อันโปรตีนไปก็จักหน่อยก็ได้จ้าไอ้พวกหมูสับไก่สับประมาณนั้นจ้าพี่น้อง จ้า บ่ตายโตเนาะสูตรบ่ตายโตพี่น้องเฮ็ดกินจ้า เปลี่ยนอาหารเปลี่ยนรสชาติไปแหน่เนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นแต่อันซ้ำเก่าซ้ำซากไปจั่งซี้ ตามวัตถุดิบที่มีเนาะพี่น้องเนาะ จ้าประมาณนี้แหละจ้าปรุงรสให้ได้นัวๆล่ะพี่น้องพี่น้องนัวๆเค็มๆเนาะจ้ะเนาะหอมแล้วจ้า ผู้ใดสิอันหมักไว้แล้วหมักไว้หมักไว้มื้อหนึ่งก็ได้จ้าใส่ในตู้เย็นไว้พี่น้องให้แป้งมันนั่น เข้าโตกันเนาะเซ็ตโตกัน จ้า ประมาณนั้นล่ะพี่น้อง จ้า จ้าพี่น้องเมนูนี่อยากไอ้นั่นจักหน่อยจ้าอยากไฟไหม้เร็วจักหน่อย อยากไฟไหม้เร็วจักหน่อยทอดไฟอ่อนๆไปจ้าบ่อ่อนก็ไฟกลางๆเอาพี่น้อง ไฟกลางๆจ้าพี่น้อง บ่ต้องอัน จ้าพี่น้องสีสันน่ากินบ่จ้า เมนูนี้อยากเปลืองน้ำมันแค่นั้นพี่น้องเพราะมันเป็นแป้งเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็มีผักอยู่มันก็แซ่บอยู่นะพี่น้องรสชาติดีอยู่จ้า แนะนำอยู่จ้าพี่น้อง แนะนำอยู่กินอาหารเฮ็ดเป็นอาหารเช้าก็ได้จ้าจั่งซี้ อาหารเช้าอาหารว่างยายวีว่ามันอยากเปลืองน้ำมันจักหน่อยจ้าบ่ต้องเติมน้ำมันหลายเด้อพี่น้องค่อยๆเติมเพราะว่า น้ำมันอันกระทะนี่มันก็เทฟลอนอยู่แล้วเนาะเราก็ต้อง เราบ่ต้องใส่น้ำมันหลายจ้ะทุกคน ค่อยๆทอดไปจ้าใจเย็นๆไปพี่น้อง อืม เฮ็ดไปซิมไปพี่น้อง <laughs> ทำไปซิมไปอีกกว่าสิได้กินอิ่มพอดีจ้าประมาณนั้นเนาะ จ้า แซ่บนะจ้าพี่น้องรสชาติแซ่บจ้าเพราะแป้งข้าวโพด จ้าพี่น้องแล้วแล้วจ้ายายวีทอดเรียบร้อยแล้วสีบ่ได้เลยจ้าพี่น้องคือบ่เหลืองฮะ ข้างนอกเหลืองห้อยๆจ้าหรือว่ามันเป็นน้ำกล่องเนาะเป็นน้ำกล่องบ่ สีบ่เหลืองบ่ได้จ้าพี่น้องเอาชิมกันจ้าพี่น้อง ชิมด่วนๆเลยจ้า แซ่บนะจ๊ะพี่น้องแซ่บทำกินได้จ้ะบางครั้งเบื่ออาหารเนาะ หอมไก่หอมแป้งข้าวโพดจ้ะพี่น้อง แซ่บจ้ะพี่น้อง เสียงบ่ได้บ่เสียงมันเป็นสีเหลืองนะพี่น้องยายหวีใส่อั่น ผงกะหรี่ไปนำจ้ะ อืม มันก็แซ่บได้รสได้ชาติอยู่นะพี่น้อง อืมอร่อยจ้ะ ผักดอกกระหล่ำมันก็มีประโยชน์นะพี่น้องดอกกระหล่ำมีโอเมก้าไตรพี่น้อง หอมแพนเค้กได้จ้ะหอมแบบคล้ายๆแพนเค้กแต่เพียงแต่ว่า มันก็ออกเค็มๆมันๆจ้ะพี่น้อง หอมแป้งจ้ะพี่น้องเออแบบนี้ได้อยู่จ้ะสีเหลืองได้เนาะ จ้ะ แซ่บพี่น้องแซ่บมาเด้อจ้ะเด้อคำกินเบิ่งจ้ะทุกคน ดัดแปลงอาหารจ้ะ พี่ก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะจ้าที่เขามาให้กำลังใจเนาะผู้ใดไปมาเบิ่งบ้านได้วีวีก็ไปเบิ่งตามจ้า พี่น้องผู้ใดเพิ่นมาฝากบ้านไว้ ถ้าอยากฝากบ้านฝากบ้านไว้ซื้อก็บ่ไม่หยังอย่างน้อยก็มาเบิ่งคลิปให้นำแหน่ก็โอเคเนาะจ้าเนาะถ้าสิเฮ็ด YouTube ก็ได้แม่นบ่ เพราะ YouTube เพิ่นก็เป็นจั่งซี้ของเพิ่นเนาะ นอกจากช่องผู้ใดปังๆแท้ๆจั่งซี้จ้า ช่องปังๆแท้ๆวิวเป็นแสนเขาเจ้าก็มาติดตามเบิ่งคือกันหั่นล่ะจ้า แม่นบ่จ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยจ้าขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า